สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับสาวสุอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ป่าสาย6นะคะ ทุกคนนี่ วันนี้สาวสุก็ มาดูเห็ดอีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่เว้นไป1วันเนาะวันนั้นมา เหมือนจะเริ่มออกนะคะ ตอนนี้นะคะสาวสุเดินมาประมาณ 5-6 กิโลแล้วนะคะ ก็จะมีเห็ดตัวนี้นะคะ เห็ดเป็นเห็ด เขาเรียกบางพื้นที่ก็เรียกระโงกหินนะคะเนี่ยหรือเห็ดไส้เดือนนะคะ บ้านสาวสุนะ ตอนนี้กำลังออกเยอะนะกำลังเป็นไข่ๆเยอะเลยค่ะแต่ว่าเห็ดระโงกกับเห็ดขาวยังไม่ออกนะทุกคน สาวสุก็พยายามเดินมองหาเนาะยังไม่เห็นนะก็เห็นเฉพาะเห็ดตัวนี้นะเนี่ย เห็ดตัวนี้เลยค่ะ กำลังออกเลย เนาะเดี๋ยวสาวสุจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆค่ะทุกคนไปรับชมกันเลยค่ะ นี่เห็ดระโงกหิน ทุกคนรู้จักกันไหม ตอนนี้เห็ดแบบนี้ขึ้นเยอะมากนะคะ ใครที่ชอบเก็บเห็ดตัวนี้นะคะ ก็ มาเก็บได้นะเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ กำลังเป็นไข่ๆ เพียบเลย นี่นะคะ สาวสุก็จะตัดเอาแต่ขามันไปเนาะเดี๋ยวค่อยไปล้างอยู่บ้านค่ะ ล้างง่ายค่ะเห็ดตัวนี้ ต้มน้ำเดือดๆนะคะแล้วก็เทลงไปเลยค่ะพอเขานิ่มเราก็เอาขึ้นมาล้างนะ อันนี้กำลัง ตูมๆไข่ๆ ตัดนี้เลยชึบนี่ นี่ทุกคน กำลังไข่ๆเลยแบบนี้อร่อยล้างง่ายด้วยนะ นี่ค่ะ นี่ กำลังแซบนะแบบนี้ อันนี้บานแล้วนะแต่ว่าสาวสุแมวนี่ สาวสุจะเอาดอกนี้ นี่ค่ะ ตุมๆ ชึบนี่ ตัวนี้ใหญ่มากเลย2ดอกนี่ ทุกคน กล้องไม่โฟกัส สวยงาม บักย่างใหญ่ ปาดสะอ่อนพี่อีกดอกนึง ชึบ นี่ สวยงามมาก นี่ค่ะทุกคน อันนี้ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ก็สวยอยู่ นู่นค่ะนู่นเห็นไหมทุกคน โอ้ ได้ไหม ตอนนี้สาวสุคลานเอาแล้วนะ คือก้มเงยก้มเงย อันนี้บานแล้ว ส่วนอันนี้ ใหญ่ๆเลย ตัดเอาแต่ดอกมัน เอาแต่ดอกนะคะ นี่หนึ่งไข่ ชุบ พอได้อยู่
ไม่ได้เลย เห็ด
ผลงาน อันนี้ได้แต่ผัก
ได้ผักแทนอย่างนี้ ก็ตัวนู้นอาศัยใจสามโอ้อันนี้กินนะ ไอ้ขโมยอยู่อ้วยโอ้ยอ้วยเราเตรเนอ
อันนี้ เห็ด ไส้เดือน ตาลุงคนนั้นเรียกเห็ดอะไรนะ
ฮะ เด้งสิ
อันนี้ของสาวสุ อันนี้ของยายทั้งสองได้เกือบเต็มตะกร้า <laughs> อันนี้ได้ขนตะกร้า
ทีนี้นี่ก่อนกด
อันนี้อะไร เองมาเก็บผักใช่ไหม
ไม่เจ๊ทีนี้จับไงไหมนะ
ดอกอีทือ
มันกินโมเหรอ นี่โอ้ยรถกิน
มาดูเห็ด
มาเก็บเห็ด
อันนี้อีลอกกระบุกอีลอก ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสุต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว เอาไว้มาพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สาวสุจะพาทุกคนมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ป่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหามาทำกินให้สาวสุกับอ้ายตี๋ด้วยนะคะ